เหมือนใครในที่นี้เข้าใจผิดว่าอีกฝ่ายมีครอบครัวอยู่แล้วอะนะ เขาอาจจะมองว่าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือครอบครัวของคุณไม่ชอบเขาหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่นะ10ถ้วย Queen of Cup ขยาย The Tower เห็นไหม เขาคิดว่าคุณมีครอบครัว มีคนรักแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยต้องจบความสัมพันธ์ เข้าใจอะไรกันผิดเปล่า หรือไม่เรื่องราวสลับกันได้ คุณอาจจะคิดว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ คุณก็เลยบล็อกเขาไปเลยนะ ไหนวะ Two Swords อ่ะ ใต้สำรับนะคะ ทำไมใต้สำรับเป็น The Sun มีหนึ่งคนในที่นี้คิดว่าอีกฝ่ายมีครอบครัวแล้วนะคะ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ ไม่รู้ว่าใครล่ะที่คิดว่าอีกฝ่ายมีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว มีคนของตัวเองแล้วอะไร10ถ้วยอ่ะ Ten of Pentacles ชัดเจนนะ ถ้าเป็นตัวเขาคนบล็อกคุณก็แสดงว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่มีครอบครัวแล้วเปล่า แปดไม้ เขาอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะอธิบาย <laughs> กับคุณนะ ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ กองนี้ไม่ได้ร้ายหรอก เขาก็ไม่ได้ร้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนที่ว่าร้าย ให้ออราเคิลดูก่อนว่าร้ายหรือเปล่า ไปจักกะนะคะ Oracle Perfection ความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วนะคะ ถ้าคุณถามคุณกับเขาจบแบบสมบูรณ์แบบนะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เขาคงอยากจบกับคุณน่ะ ปล่อยเขาไปเถอะนะคะ ดูได้ทางเขาน่าจะเป็นคนที่ร้ายกับคุณนะ ชามิลิ Star Piece จักระจักระจักระ Life Purpose Perfection ความสมบูรณ์แบบ คนคนนี้เขามองหาความสมบูรณ์แบบที่เขาจบจากคุณไปอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากได้คนที่ perfect อ่ะ เขาคิดว่าเขาหาคนที่ perfect กว่าคุณได้อีกอะไรประมาณเนี้ยนะ <laughs> แปลกดีนะคะ เขาดูแล้วจากพลังงานหน้าไพ่เขาน่าจะเป็นคนที่ แล้วตอนนี้คุณก็ไม่ได้สนใจเขาแล้ว จบก็คือจบคุณก็หันไปโฟกัสเรื่องการทำงานหาเงินนะคะ หาเงินขยันมากนะคะ ไม่สนใจทำงานด้วยนะคะ จบแล้วคุณก็เข้าใจว่าจบแล้ว คุณรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เรื่องระยะทางก็มีผลในความสัมพันธ์นะคะ คุณจำเป็นต้องจบกับเขา เพราะคุณคิดว่าเขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วนี่ ถ้าเป็นตัวคุณที่ตัดสินใจจบ คุณก็คิดว่าเขาน่าจะมีความสัมพันธ์ มีครอบครัวอยู่แล้วนะ มีควีนไม้ เขาอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟอยู่ก็ได้ คุณรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ คุณอาจจะไปสืบไปส่องดู เนี่ย เก้าไม้ไปเห็นว่าเขามีใครในความสัมพันธ์อ่ะ คุณก็เลยจบ ขอจบ แล้วก็ออกมานะคะ